เปิดตัวมาแบบนี้นะบอกเลย เอาตัว Pro ดีกว่า สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi Black Shark 5 นะครับตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยคอนเฟิร์มออกมาจากปากของ Black Shark เองนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่คุณจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนเรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง Black Shark เลยนะครับเขามีการโพสต์ผ่านทางเว่ยโป๋มานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ากำหนดการเปิดตัวของทาง Black Shark 5 เนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ 30 มีนาคมนี้ในเวลา 1 ทุ่มตรงของเวลาจีน โดยที่รอบนี้นะครับทาง Black Shark เนี่ยจะเปิดตัวมือถือทั้งหมดนะครับ 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Black Shark 5 Black Shark 5 RS แล้วก็ Black Shark 5 Pro ตัวนี้น่าสนใจที่สุดเลยข่าวลงข่าวลือออกมาเนี่ยนะครับหนาหูมากตั้งแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีการไปเจอเจ้าตัว Black Shark 2 ตัวนะครับใน Database ครับของ Tena Certification นะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวสเปคเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะเริ่มที่ KTUS-A0 นะครับรหัสนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Full HD Plus เป็นจอแบบ AMOLED Screen นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Fingerprint Scan อยู่ใต้จอด้วยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ให้เรามา 4,650 mAh รอมแรมน่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 16 GB นะครับ แล้วก็ส่วนตัวรอมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 512 GB เหมือนจะตัวท็อป กล้องหน้านะครับเป็นกล้องขนาด 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ส่วนกล้องหลังเนี่ยประกอบด้วยกล้อง 3 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลักจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวที่ผมบอกเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเจ้าตัว Black Shark 5 Pro ตัวนี้น่าสนใจมาก และยังมีการผ่าน 3C Certification นะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้จะใส่ชาร์จไวมาให้เราเนี่ยถึง 120 วัตต์ Fast Charging จริง อีกตัวหนึ่งนะครับใช้รหัสเนี่ย PAR-A0 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้รอมแรมแล้วกันนะครับ ตัวนี้แรมเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 12 GB นะครับ ส่วนตัวรอมเนี่ยจะอยู่ที่ 256 GB รู้เลยว่าแบบมันเป็นตัวรองลงมา สเปคอาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าตัวก่อนนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์หลักเนี่ยอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Black Shark 5 นั่นเองนะครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ วันนี้นี่เองนะครับทาง tipster ชื่อดังนะครับอย่างคุณ YLab เนี่ยเขามีการเปิดเผยว่าเจ้าตัว Realme GT Neo 3 นะครับ Black Shark 5 Pro แล้วก็ Black Shark 5 RS เนี่ย จะมีการรองรับโหมด Ultra High Refresh Rate นะครับหรือว่า Ultra High Frame Rate นั่นเองนะครับในการเล่นเกมนะครับทำให้คอเกมนี่ไม่น่าผิดหวังเลยนะครับ แล้วก็สำหรับการใส่ชิปเซตเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเป็นเรือธงอย่างแน่นอนเจ้าตัว Black Shark 5 Pro เนี่ยจะได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวอื่นเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็เลือกแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดี Black Shark 5 Pro นะนะนะ